หากพบเหตุคนเจ็บป่วยฉุกเฉิน ให้เราตั้งสติสังเกตรอบข้างว่าปลอดภัย และโทรแจ้ง 1669
สวัสดีค่ะ ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหวัด ช่วยแจ้งอาการฉุกเฉินและสถานที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
เมื่อมีเจ้าหน้าที่รับสาย ให้แจ้งอาการความรุนแรงจำนวนผู้ป่วย เพศ อายุของผู้บาดเจ็บ สถานที่เกิดเหตุ ความเสี่ยงและอันตรายต่างๆ ในที่เกิดเหตุ สภาพของผู้บาดเจ็บ เพื่อให้เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุจ่ายงานได้ทัน หลังจากที่จ่ายรถพยาบาลออกไปแล้ว ให้เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุ สอบถามอาการเพิ่มเติม เพื่อให้การช่วยเหลือระหว่างที่รถพยาบาลกำลังเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดิฉันเจอคนเกิดอุบัติเหตุจำนวน1ราย เป็นเพศชายอายุประมาณ 40 กว่าๆ ปลุกเรียกไม่รู้สึกตัวและไม่หายใจ สถานที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนลาดพร้าวฝั่งขาเข้าค่ะ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บนอนอยู่บนพื้นถนน มีเลือดออกที่ศีรษะแล้วก็มีบาดแผลตามตัวค่ะ และดิฉันชื่อใจดีแสนสุข เบอร์ 0811118899 ค่ะ ขณะนี้ทางเราได้ส่งชุดปฏิบัติการออกไปให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ และผู้แจ้งเหตุชื่อคุณใจดีแสนสุข เบอร์ 0811118899 นะคะ
จากนั้นเราจะต้องทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ไม่หายใจด้วยการทำ CPR และถ้ามีเครื่อง AED อยู่บริเวณนั้น ให้ผู้ที่อยู่ใกล้รีบไปนำมาช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บ และให้รอจนกว่าชุดปฏิบัติการฉุกเฉินจะมารับผู้บาดเจ็บ เพื่อนำส่งโรงพยาบาล โดยศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหวัด จะสั่งการให้ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินออกปฏิบัติการตามอาการผู้บาดเจ็บ และแจ้งให้ประชาชนมั่นใจว่าได้ส่งชุดปฏิบัติการออกไปให้การช่วยเหลือแล้ว ความสำคัญของการให้ข้อมูลในการโทร 1669 1. ข้อมูลผู้ป่วย อาการหรือเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน มีความสำคัญต่อการประเมินอาการผู้ป่วย เพื่อให้การช่วยเหลือและส่งชุดปฏิบัติการฉุกเฉิน 2. การแจ้งข้อมูลเบื้องต้น คือการช่วยเหลือขั้นแรกที่สำคัญ ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยฉุกเฉินมีโอกาสรอดและปลอดภัยยิ่งขึ้น บาดเจ็บป่วยฉุกเฉิน โทร 1669 ด้วยความปรารถนาดีจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ